สวัสดี กาแฟหอมหอม กับบรรยากาศสดใส เช้าเช้ามาชมกับสระน้ำอโนดาตสระน้ำมหัศจรรย์ ของนางสี เป็นไงล่ะ เสาเต็มเลย แล้วก็จะเจอนางสีหัวฟูฟู เพราะเมื่อคืนทำการบ้านให้พี่มาร์คหนักมาก น้อง เอ ไอ เขารอคลิปอยู่ มานั่งดู ปีนี้แล้งจังเลย น้ำไม่ขึ้นเลยจ้า ฝนก็ไม่ตก ทางไหนตกไล่มาทางนี้จ้า ถ้ามันแล้งกว่านี้นะ เดี๋ยวจะได้จับปลาแล้วนะทุกคน ใครเป็นไหมอ่ะ หัวฟูฟูอ่ะ ตื่นเช้ามาต้องสวัสดีทุกคน ยิ้มแย้มแจ่มใส มีความสุขนะจ๊ะ ทำคลิปที่มีคุณภาพ รักนะทุกคน สู้ๆ มันต้องเป็นวันของเรา เจง ใจเย็นๆ สีทนได้ สีทำได้ พูดอย่างนี้ค่ะ ทำได้